ตอนพิเศษตอนที่1ราชศกจิ้งเหยียนปีที่34 สารฤดูผ่านพ้น เหมันฤดูอันหนาวเหน็บมาแทน ตั้งแต่ร้านกาแฟร้านแรกของคุณหนูเหอโด่งดังไปทั่วเมืองหลวง ยามนี้ล่วงเลยมามากกว่า3 ปีแล้ว ร้านกาแฟของนางนั้นขายดี จนกระทั่งขยายสาขาไปยังเมืองต่างๆ สาขาที่ 2 3 4 ล้วนอยู่ในเมืองหลวง สาขาที่ 5 อยู่ที่เมืองเฟิงฟู่กระทั่งยามนี้มีร้านกาแฟมากกว่า 20 สาขากระจายตามอยู่หัวเมืองใหญ่ๆ ในแคว้นเยียน และมีมากกว่า 50 สาขาที่กระจายออกไปยังต่างแคว้น คุณหนูเหอเจินจูขยายสวนกาแฟมากขึ้นอีกหลายแห่ง กระจายไปตามเมืองต่างๆ กระทั่งนอกแคว้น กระนั้นเมล็ดกาแฟก็ถูกขยายพันธุ์นำไปปลูกโดยนายทุนผู้อื่นบ้าง ยามนี้เริ่มมีร้านกาแฟร้านเล็กๆ เกิดขึ้นมาบ้างแล้วทว่าร้านกาแฟฟู่เจินจูกลับเป็นร้านกาแฟที่คนชนชั้นกลางและชนชั้นสูงชื่นชอบ เนื่องด้วยมีบรรยากาศที่ดี และสิ่งสำคัญที่สุดคือ กาแฟของร้านฟู่เจินจูล้วนแล้วแต่เป็นกาแฟที่มีพลังวิญญาณ ส่วนร้านกาแฟจากนายทุนคนอื่นๆ แม้นมาดว่าอยากจะเลียนแบบก็ไม่สามารถปลูกกาแฟที่มีพลังวิญญาณได้ ดังนั้นร้านกาแฟของพวกเขาจึงมีไว้สำหรับคนทั่วไปที่มีเงินไม่มากนัก ขายในราคาไม่แพง คุณหนูเหอเจินจูและคุณหนูลี่ซือกลายเป็นบุคคลที่มีชื่อเสียงมากที่สุดในหมู่สตรี เนื่องด้วยพวกนางสามารถสร้างรายได้ปีละเท่าใด ไม่อาจคาดคะเนได้ ร้านค้าของพวกนางกระจายไปยังเมืองต่างๆ และหลายแคว้นใกล้เคียง นอกจากร้านกาแฟแล้วยังมีร้านผ้าและโรงทอผ้าที่เป็นของพวกนาง ร้านผ้าฟู่เจินจูนับว่ามีชื่อเสียงโด่งดังไปหลายแคว้น คุณหนูเหอและคุณหนูเจ้า จะส่งหลงจูที่มีฝีมือไปประจำยังร้านต่างๆ มีข่าวเล่าลือว่าหลงจูของร้านผ้าฟู่เจินจูนั้นได้รับเงินเดือนมากถึง 20,000 ตำลึง นั่นทำให้ผู้คนคาดเดากันไปต่างๆนานาว่า แท้จริงแล้วร้านฟู่เจินจูนั้นมีกำไรมากเพียงใดในแต่ละปี บางคนเล่าว่าทรัพย์สมบัติของพวกนางมากกว่าเงินในคลังหลวงของหลายแคว้นรวมกัน บางก็เล่าว่าพวกนางสามารถซื้อแคว้นได้ทั้งแคว้น แต่ไม่ว่าอย่างไรก็ตาม ไม่มีผู้ใดทราบว่านางมีเงินเท่าใดกันแน่ เมื่อปีที่ผ่านมาเกิดภัยน้ำท่วมทางตะวันออกของแคว้นเยียน ประชาชนเดือดร้อนอย่างยิ่ง เงินในคลังหลวงก็ไม่ได้มีมากนัก เนื่องจากเพิ่งจะผ่านพ้นสงครามมา แคว้นกำลังฟื้นตัว คลังหลวงแห้งขอดทว่าด้วยมีใจอยากช่วยเหลือคุณหนูเหอและคุณหนูเจ้า ถึงกับบริจาคข้าวและอาหารแห้ง ให้แก่ผู้ตกยากมากถึง 5,000 เกวียน กระทั่งได้รับการกล่าวสรรเสริญเยินยอจากฝ่าบาท คุณหนูเหอคุณหนูเจ้าล้วนแล้วแต่เป็นสตรีที่เฉลียวฉลาด รู้จักสร้างรายได้ มีน้ำใจดีงาม มีเมตตาต่อคนตกทุกข์ งามทั้งกายใจ นับว่าตระกูลเหอกับตระกูลเจ้ามีวาสนาแล้ว นั่นจึงทำให้ชื่อเสียงของสตรีทั้งสองโด่งดังไปทั่วแคว้น สตรีทั่วทั้งแคว้นมีพวกนางเป็นแบบอย่าง เกิดกระแสการหางานทำของเหล่าสตรี ไม่ว่าจะเป็นคนชนชั้นใด ต้องกล่าวว่าแต่เดิมสตรีชนชั้นสูงมักจะมีสามีหรือบิดาคอยเลี้ยงดู และให้เงินในแต่ละเดือนทว่ายามนี้คุณหนูทั้งหลายหรือผู้หญิงตราตั้งบางคน ถึงกับเริ่มทำงานเล็กๆน้อยๆเพื่อหารายได้ คุณหนูบางคนเริ่มรู้จักทำงาน เพื่อซื้อของที่ตนเองชื่นชอบมิได้รองเพียงเงินจากบิดาอีกต่อไป เมื่อเกิดกระแสเช่นนี้ สตรีที่อยู่ในเหย้าในเรือน เริ่มออกมาจากเรือนมากขึ้น บางคนมีความสามารถทำการค้า ก็ประสบความสำเร็จ บางคนไม่มีความพยายาม และความรู้ตื้นเขินก็ต้องผิดหวังขาดทุนไป ภายหลังไทจือทูลเสนอเรื่องการอนุญาต ให้สตรีเข้าโรงเรียนหลวงได้ และสามารถสอบเข้ารับราชการได้เช่นเดียวกับบุรุษ เรื่องนี้เป็นประเด็นถูกหยิบยกขึ้นมาถกเถียงกันในราชสำนักอยู่หลายเดือน ในที่สุดก็ได้ข้อยุติ ฝ่าบาทเห็นด้วย อนุญาตให้สตรีเข้าศึกษาและสอบเข้ารับราชการได้ เช่นเดียวกับบุรุษ นั่นจึงทำให้สตรีมีบทบาทในสังคมมากขึ้น ใครเลยจะรู้ว่าแท้จริงแล้วผู้ที่เสนอเรื่องนี้ขึ้นมามิใช่ไทจือ แต่เป็นคุณหนูเหอที่เสนอความคิดนี้ให้ไทจือไตร่ตรองดู นับว่าแคว้นเหยียนเป็นแคว้นที่เปิดกว้างให้สตรีมากที่สุด บ่ายแก่ของวันหนึ่งในหัวเมืองทางใต้ ร้านกาแฟฟู่จันจูที่ถูกสร้างเอาไว้นอกกำแพงเมืองยามนี้ ผู้คนยังคงอยู่ภายในศาลา บ้างพูดคุยสัพเพเหระ บ้างเดินหมากแต่งกลอน บ้างวาดภาพ ภายในร้านกาแฟมีทั้งบัณฑิตผู้ทรงภูมิ และขุนนางท้องถิ่นที่มาปรึกษาหารือปัญหา กระทั่งจอมยุทธพเนจรที่แวะเวียนผ่านมา ลูกจ้างในร้านล้วนแล้วแต่ต้อนรับทุกผู้ทุกนามอย่างนอบน้อมให้เกียรติ ลูกจ้างหนุ่มน้อยเห็นบุรุษสองคนหน้าตาคล้ายคลึงกัน เดินเข้ามาในร้านคนหนึ่งอายุราว20กว่าๆหน้าตาคิ้วคางดุดัน แววตามุ่งมั่นจริงใจ เขาอยู่ในชุดคลุมเช่นจอมยุทธทั่วไป บนไหล่ของเขายังมีนกกระจิบน้อยเกาะอยู่ ส่วนอีกคนอายุราวๆ16-17 ปี หน้าตาละม้ายคล้ายกับคนแรกทว่าท่วงท่าดูอ่อนโยน เรียบร้อยกว่าคนแรก และดูเป็นคุณชายน้อยหน้าตาหมดจดผู้หนึ่งทว่าหากสังเกตให้ดี บนข้อมือของเขากลับมีงูเขียวงอนเดียวตัวเล็กพันเกี่ยวอยู่ ครั้นเห็นลูกค้าทั้งสองเดินเข้ามาในร้าน ลูกจ้างน้อยก็รีบกุลีกุจอเข้าไปต้อนรับทันที นายท่านโปรดเชิญด้านในก่อนขอรับ นายท่านต้องการเครื่องดื่มชนิดใดหรือขอรับ ร้านของเรามีมากมาย ทั้งน้ำผลไม้ น้ำชา กาแฟ ขนมหวาน และของว่าง ขอกาแฟดำมา2ถ้วย และของว่างมา 2-3 อย่าง ขอรับนายท่าน เมื่อลูกจ้างเดินออกไปแล้วเหออยู่ก็หันมาหาพี่ชาย พร้อมกับเอ่ยอย่างตื่นเต้น พี่ใหญ่ท่านดูสิ พี่รองเก่งจริงๆ สามารถสร้างร้านกาแฟมากมาย จนโด่งดังไปทั่วทุกแคว้น ท่านรู้หรือไม่ ข้าเดินทางมา3แคว้นแล้ว มีร้านกาแฟของนางอยู่ทุกที่ แต่ละแห่งล้วนขายดีทั้งสิ้น เขาเพิ่งจะเดินทางกลับมาที่แคว้นเหยียน ด้วยได้รับจดหมายจากบิดาให้กลับมา ไม่คาดคิดว่าจะโชคดี พบเจอพี่ใหญ่อยู่ระหว่างชายแดนแคว้นถังพอดี จึงได้เดินทางมาด้วยกัน ครั้นมาถึงหัวเมืองใหญ่จึงแวะเข้ามาสำรวจกิจการของเหอเจินจู พบว่ามีทั้งร้านขายผ้าและร้านกาแฟ กระทั่งพืชผักของครอบครัวเหอ ยามนี้ก็โด่งดังไม่แพ้กัน น้องรองเก่งกาจเรื่องการค้ามานาน เหอหมิงยิ้มรับ เมื่อเห็นว่าน้องสาวและครอบครัวประสบความสำเร็จเขาก็ยินดียิ่ง ข้าอยากเห็นกระเป๋าของนางที่แคว้นถัง ท่านรู้หรือไม่ แม่นางผู้นั้นซื้อกระเป๋ามาราคาถึง 30,000 ตำลึงเชียว คราแรกข้ายังนึกว่านางจะพูดเล่น แต่กลับเป็นความจริง ที่รองขายของแพงเช่นนี้ กลับยังมีคนซื้อ นางเป็นแม่ค้าหน้าเลือดจริงๆ ผู้เป็นน้องชายยังนินทาไม่หยุด ทว่าในแววตาของเขากลับฉายแววภาคภูมิใจและเทิดทูน ของน้องรองจะเป็นของสามัญได้อย่างไร ไม่ทราบว่านางลงอักขระไปกี่รอบ จึงจะขายได้แพงปานนั้น น้องสาวของเขาเก่งกาจและเฉลียวฉลาด ขายกระเป๋าใบเดียวก็สามารถซื้อที่นาได้หลายร้อยหมู่แล้ว ข่าวที่เล่าลือว่านางมีเงินเยอะกว่าท้องพระคลังก็ไม่นับว่าเกินไปนัก เจ้าอย่าว่าแต่พี่รองของเจ้า รูปภาพของเจ้าก็ราคาแพงไม่แพ้กันมิใช่หรือ น่าเลือดมิใช่น้อยเชียว เหอหมิงว่ายิ้มยิ้ม ยามนี้คุณชายเหออยู่ก็มีชื่อเสียงโด่งดังมิใช่น้อย ภาพวาดของเขาหากไม่เห็นอยู่ที่ร้านผ้าฟู่จันจู ก็จะเห็นอยู่ในราชวังหรือจวนขุนนางชั้นผู้ใหญ่ทั้งสิ้น ราคาก็ไม่ใช่สามัญ คงมากกว่าราคากระเป๋าของจันจูสัก 2-3 เท่ากระมัง พี่ใหญ่ รูปภาพของข้าสู้ศาสตร์วาดมาเป็นแรมเดือน ทั้งยังมีอสูรจิตรกรรมด้วย จะขายราคาถูกได้อย่างไร ทุกหยาดหยดล้วนมาจากจิตวิญญาณของข้านะ เหออยู่ว่าอย่างภาคภูมิใจ ด้วยตลอดเวลาที่เขาออกเดินทาง เขาจะฝึกฝนตนเองเสมอ กระทั่งเมื่อ1 ปีก่อน สามารถวาดอสูรจิตรกรรมขึ้นมาได้ ทำให้เขามีชื่อเสียงโด่งดังยิ่งขึ้น อีกทั้งก็ยังมีบางภาพที่นำไปประมูลเพื่อนำรายได้ไปบริจาคให้กับคนยากไร้ ทำให้มีชื่อเสียงดีงามอีกด้วย ทว่าที่เขาทำเช่นนั้นมิใช่ต้องการชื่อเสียงโด่งดัง แต่ต้องการช่วยผู้ทุกข์ยากจริงๆ ด้วยทราบดีว่ายามเหน็บหนาวท้องหิวทรมานเพียงใด สองพี่น้องคุยกันในร้านกาแฟอย่างหย่อนอารมณ์ ขณะนั้นเองกลับได้ยินเสียงเอะอะโวยวายขึ้นมาภายในร้าน ทว่าไม่นานนักก็เงียบหายไป เมื่อตรวจสอบดูก็พบว่าเป็นอันธพาลที่มาสร้างความวุ่นวายในร้านกาแฟ แต่ถูกองครักษ์ประจำร้านจับส่งทางการไปเสียแล้ว ร้านกาแฟแห่งนี้นอกจากกาแฟและบรรยากาศที่ดีแล้ว การรักษาความปลอดภัยก็ไม่หย่อนยาน นับว่าเจินจูเป็นผู้รอบคอบอย่างยิ่ง ไม่ยินยอมให้ชื่อเสียงที่สร้างขึ้นมาถูกทำลายโดยง่าย พี่ใหญ่ ท่านพ่อเรียกพวกเรากลับมา เพราะเหตุใดหรือ ท่านรู้หรือไม่ เหออยู่เลิกคิ้วขึ้นถาม เนื่องจากทั้งตัวเขาและพี่ชายล้วนแล้วแต่ได้รับจดหมายเรียกกลับบ้าน ช่องทางการติดต่อกันของครอบครัวเหอนั้น จะติดต่อผ่านทางร้านรับฝากเงิน ที่มีสาขากระจายอยู่ทั่วทุกแคว้น ทำให้สามารถติดต่อสื่อสารกันได้ไม่ยากนัก ไม่รู้ ตัวเขาท่องยุทธภพมาหลายปี เหตุที่บิดาเรียกตัวกลับเช่นนี้เกิดขึ้นครั้งแรก ตัวเขากลับไม่ทราบว่าเป็นเพราะเหตุใด เมื่อเป็นเช่นนั้นสองพี่น้องทำได้เพียงเดินทางกลับตามที่บิดาบอกเท่านั้น ทว่าในใจก็เกรงว่าเมื่อกลับมาแล้ว พวกเขาจะไม่ได้ออกท่องยุทธภพอีก กระนั้นก็ไม่ขัดคำสั่งของบิดา ณ เมืองหลวงแคว้นเหยียน ปีใหม่นี้อากาศเย็นสบาย ลมเย็นๆพัดผ่านใบหลิวเกิดเสียงหวีดหวิว ในที่สุดเหออยู่และเหอหมิงก็ทราบแล้วว่าเหตุใด บิดาจึงส่งจดหมายเรียกตัวกลับมาเร่งด่วนเช่นนี้ นั่นเป็นเพราะจะเกิดเรื่องมงคลขึ้นในครอบครัวเหอเสียแล้ว เกิดข่าวใหญ่ในแคว้นเหยียน ท่านแม่ทัพน้อยตระกูลเจ้า และคุณหนูเหอเจินจู ปรงใจตกล่องปล้องชิ้นเป็นครอบครัวเดียวกันแล้ว นั่นทำให้คุณหนูคุณชายทั้งหลายต่างร่ำไห้อยู่3 วัน 3 คืน แม้จะทราบว่าท่านแม่ทัพเจ้านั้นมีนางในดวงใจแล้วทว่าพวกนางทราบข่าวเช่นนี้จะดีใจได้อย่างไร ดูเอาเถิด พวกนางชื่นชมเขามาตั้งแต่ยังเป็นหนุ่มน้อย แต่คุณหนูเหอกลับมาชิงตัดหน้าไปเสียได้ จะทำใจยอมรับได้อย่างไรกัน เมื่อวันแต่งมาถึง สิ่งที่ทำให้ผู้คนตกตะลึงยิ่งกว่า เห็นจะเป็นสินเจ้าสาวของคุณหนูเหอ แม้ว่าจวนของตระกูลเหอและตระกูลเจ้าจะอยู่ติดกัน แต่ธรรมเนียมการส่งเกี้ยวรับเจ้าสาวก็ละเลยไม่ได้ ขบวนเจ้าสาวอ้อมถนนใหญ่หนึ่งรอบ ก่อนจะวกเข้าจวนตระกูลเจ้า ทว่าสินเจ้าสาวกลับยาวจนหัวขบวนท้ายขบวน เวียนมาชนกัน เงินทองแพรพรันหีบแล้วหีบเล่า ถูกส่งเข้าไปในจวนท่านแม่ทัพเจ้า คุณหนูเหอผู้นี้ย่อมทำให้ผู้คนทั้งชื่นชม ทั้งริษยา ดูเอาเถิดคำกล่าวที่ว่าทรัพย์สมบัติตระกูลเหอมากกว่าเงินในท้องพระคลังหลวงนั้นมิเกินจริงเลยแม้แต่น้อย ขบวนเจ้าสาวยิ่งใหญ่ผ่านพ้นไป พิธีแต่งงานในจวนยังได้รับพระมหากรุณาจากฝ่าบาท ส่งไทจือมาเป็นตัวแทนอีกด้วย เหอเลย นางหวังเหอหยูเหอหมิง และบ่าวคนสนิทจากเมืองเฟิงฟู่ล้วนแล้วต่อต้องปาดน้ำตาอย่างตื้นตันใจ คุณหนูเหอตัวน้อยในยามก่อนกลับแต่งงานมีครอบครัวเสียแล้ว พวกเขาจะไม่ดีใจได้อย่างไร ภายในงานเลี้ยงครานี้ มีขุนนางและเชื้อพระวงศ์มาร่วมแสดงความยินดีอย่างล้นหลาม กระทั่งจอมยุทธบางส่วนที่รู้จักกับครอบครัวเหอ ก็มาร่วมแสดงความยินดี กระทั่งพิธีสำคัญต่างๆแล้วเสร็จถึงคราส่งตัวเข้าหอ หยงชัยห้าวมาส่งเจินจูในเรือนหอ ก่อนจะขอตัวออกไปส่งแขกผู้หลักผู้ใหญ่ที่ยังเหลืออยู่ เจ้าพักผ่อนเถิด ประเดี๋ยวข้าจะกลับมา เจ้าค่ะพี่ชายห้าวนางเหลือบมองเขาด้วยดวงตาเป็นประกายใบหน้างามแดงละเรื่อทำให้ชายหนุ่มอดใจไม่ไหวกดลงจุมพิษหน้าผากมนเบาๆคราหนึ่งก่อนจะออกไป หมายใจว่าจะออกไปเพียงครู่ เมื่อแขกเหรื่อในงานกลับไปแล้ว ก็จะกลับมาพักผ่อนเช่นเดียวกัน วันนี้ล้วนเหน็ดเหนื่อยมาทั้งวันแล้วทว่าเมื่อได้ออกไปแล้วเหล่าแม่ทัพนายกองทั้งหลายไหนเลย จะปล่อยตัวเขากลับไปได้ง่ายดายปานนั้น วันนี้วันมงคลของท่านแม่ทัพจะไม่เฉลิมฉลองได้อย่างไร อีกทั้งฮูหยินน้อยเจ้ายังเป็นคนที่พวกเขาสนิทสนมเป็นอย่างดี ล้วนยินดีเป็นพิเศษ กระทั่งเวลาล่วงเลยมากกว่าค่อนคืน ชายหนุ่มยังไม่สามารถปลีกตัวกลับเรือนได้ ในใจนึกเป็นห่วงเจินจูนัก เกรงว่านางจะน้อยเนื้อต่ำใจว่าคืนแต่งงานเช่นนี้ สามีกลับไม่อยู่ด้วย กระทั่งเมื่อแม่ทัพนายกองทั้งหลาย เมื่อเห็นว่าเจ้าบ่าวมือใหม่กระสับกระส่ายมากแล้ว จึงยินยอมปล่อยตัวเขากลับไปได้ ดูสิ เจ้าบ่าวคนใหม่คิดถึงภรรยาเสียแล้ว เอาเถิดเอาเถิดท่านแม่ทัพ กลับไปหาฮูหยินของท่านเถิด ข้าเข้าใจข้าเข้าใจ ตอนข้าแต่งฮูหยินใหม่ๆก็เป็นเช่นนี้ อย่าหักโหมเกินไปนักเล่า แม่ทัพร่างใหญ่ผู้หนึ่งเอ่ยกระเซ้าเย้าแหย่จนเกิดเสียงหัวเราะฮาครื้น ในที่สุดหยงฉวยเฮาก็สามารถปลีกตัวออกมาได้ ชายหนุ่มเดินกลับจวนอย่างเร่งรีบ ไม่ทราบว่าป่านนี้นางจะนอนหลับไปแล้วหรือยังหนอ เขาเดินลัดเลาะตามทางเดินกลับไปยังเรือนของตนเองทว่าเมื่อกลับมาถึงกลับพบเพียงบ่าวรับใช้สองนาง ที่นอนหลับอุตุเฝ้าหน้าเรือนอยู่ ส่วนเตียงนอนมีเพียงผ้าห่มสีมงคลปัวไว้ ที่นอนเรียบกริบ ไม่เคยผ่านการนอนมาก่อน ในใจของเขากระตุกวูบ หรือนางน้อยใจที่เขาไม่กลับมาจนหนีกลับจวนไปเสียแล้ว ฮูหยินน้อยไปที่ใด เขาปลุกบ่าวรับใช้ขึ้นมาถามอย่างร้อนรน ว้าย อ้าว ฮูหยินน้อยไม่ได้ไปกับนายท่านหรือเจ้าคะ นางออกไปหลังจากที่นายท่านไปได้ไม่นานเท่านั้น ไปทางใด ไปทางนั้นเจ้าค่ะ บ่าวรับใช้ชี้นิ้วไปทางที่เจินจูไป ฮูหยินน้อยบอกพวกนางว่าให้รอที่นี่ พวกนางไหนเลยจะกล้าขัดคำสั่ง อีกทั้งมีบ่าวไพร่ตามไปรับใช้แล้ว พวกนางจึงว่าง่ายรออยู่ที่นี่ตามคำสั่ง เผลอหลับไปเพียงครู่ ไม่คาดคิดดึกดื่นป่านนี้แล้วฮูหยินน้อยยังไม่กลับมา ยงชวยห้าวเดินไปตามทางที่พวกนางชี้ พบว่าเป็นทางที่ทอดยาวไปยังเรือนรับรองสำรองแห่งหนึ่ง ครั้นเดินไปได้เพียงครู่ ก็ได้ยินเสียงพูดคุยเสียงดังของผู้คนทั้งหญิงชาย หนึ่งในนั้นกลับมีเสียงของเจินจูอยู่ด้วย ฮ่าฮ่าจริงหรือ ข้าอยากไปด้วย พี่ใหญ่คราหลังชวนข้าด้วย ได้ ข้าไป ข้าไปด้วย ลีสื่อยกมือขึ้นอีกคน เมื่อเห็นภาพตรงหน้าก็ทำให้เขาทั้งโมโหทั้งขบขัน เรือนรับรองเล็กตรงหน้ามีผู้คนอยู่ราว10 คน พวกเขากำลังตั้งวงร่ำสุราชมจันทร์กันอย่างเพลิดเพลินไหนเลยจะยังมีความน้อยเนื้อต่ำใจอย่างที่เขาคิดเอาไว้ เหอหมิง เหอหยู ลี่ซือ ซินเฉิง ซินซี รวมถึงบ่าวรับใช้ตระกูลเหออีกจำนวนหนึ่ง แต่คนที่เขาจับจ้องเพียงคนเดียวกลับเป็นสตรีในชุดเจ้าสาวสีแดงมงคล แม้ใบหน้าของนางจะถูกล้างเครื่องแต่งหน้าออกจนหมดแล้ว เครื่องประดับบนหัวถูกถอดออกแล้วมัดผมสลวยเอาไว้ลวกๆ ด้วยฤทธิ์สุราทำให้แก้มนวลนั้นแดงก่ำ ดวงตาที่เคยสดใสปรือเล็กน้อย ยามนี้แม้จะยังนั่งอยู่แต่กลับเอนตัวไปมาราวกับไผ่ลู่ลม ดูเอาเถิด งานมงคลของตนเองแท้ๆ มีอย่างที่ใดมานั่งร่ำสุรากับพี่น้องและสหายอยู่เสียได้ ทั่วทั้งแคว้นคงจะมีเพียงนางผู้เดียวแล้ว คนแรกที่เห็นเขาเดินเข้ามาคือเหอหมิง ทันทีที่เห็นน้องเขยคนใหม่ เหอหมิงกลับเบิกตากว้าง ว่าคราแรกหมายใจว่าจะชวนน้องรองออกมากินดื่มชั่วครู่เท่านั้น แต่กลับเลยเวลามานานเพียงนี้ได้อย่างไร ดูเอาเถิดเจ้าของมาตามแล้ว ข้าง่วงนอนนัก ต้องขอตัวก่อนแล้วน้องรอง พี่ใหญ่ขอตัวก่อน พี่ใหญ่อย่าเพิ่งไป เล่าเรื่องจอมยุทธหญิงซ่งให้ข้าฟังก่อน เจินจูกอดไหสุราหัวเราะเอิกเอิกพี่ใหญ่เล่าเรื่องราวการท่องยุทธภพสนุกยิ่ง นางไม่ได้เจอเขาเสียนาน คิดถึงไม่น้อยเชียว ประเดี๋ยวข้าเล่าให้ฟังดีหรือไม่ เจินจูเลิกคิ้วเล็กน้อย เอ๊ะ เสียงนี้กลับคุ้นหูนัก ครั้นหันกลับไปมองยังต้นเสียงก็พบกับคนผู้หนึ่งที่ยืนหน้าบึ้งตึงอยู่ แย่แล้ว เมื่อนางหันกลับมาหาพี่น้องอีกครั้งกลับพบว่าสหายในวงสุราเมื่อครู่ อันตรธานหายไป ราวกับหายตัวได้ ไม่เว้นแม้กระทั่งลี่ซือ เหตุใดพวกเขาจึงหายตัวไปไวนักเล่า ว่าอย่างไร อยากฟังหรือไม่ ข้าไม่อยากฟังแล้ว ง่วงนอนนัก ว่าแล้วนางก็นอนฟุบลงตรงนั้นเสีย มีวิชาดำดินหรือไม่ ข้าจะไปฝึกฝน อย่ามาปลุกนะ อย่านะ อย่านะ ยงช่วยเฮาได้แต่แบกสตรีขี้เมาขึ้นพาดบ่า ก่อนจะเดินกลับเรือนไป หลังจากนั้นบ่าวรับใช้ก็ไม่เห็นคู่แต่งงานใหม่ออกจากเรือนอีก1 วัน 1 คืน ท่านแม่ทัพ ท่านทำเกินไปแล้ว ฮูหยินก็ตัวเล็กเพียงนั้น รักหยกถนอมบุปผาเสียหน่อยเถิด